เผลอแป๊บเดียวลูกแฝดชายหญิง พี่ธิเอกวิทย์และน้องดาวรดา แห่งบ้านคอมันตร์ ก็เข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัวอายุครบรอบ 15 ปีงานนี้ คุณพ่ออามร์-อธิดุลย์ และคุณแม่โมนา-วิภาวี คอมันตร์ จึงไม่รอช้า จัดงานฉลองครบรอบวันคล้ายวันเกิด ในบรรยากาศแบบเป็นกันเองที่บ้านอย่างอบอุ่นให้กับทั้งคู่ ที่ผ่านมาน้องธิกับน้องดาเป็นเด็กดีอยู่ในโอวาทของคุณพ่อคุณแม่เสมอ แถมครอบครัวนี้ก็มักจะพากันไปท่องเที่ยวกันทั้งครอบครัวบ่อยครั้ง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะเที่ยวชมธรรมชาติของเมืองไทย ทั้งยังมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันตลอดเวลา อย่างเรื่องการออกกำลังกาย การเล่นกีฬาของคุณพ่ออามร์กับน้องธิ ที่ฝึกฝนกันมาจนน้องธิได้เป็นนักกีฬาของโรงเรียน อีกทั้งในเรื่องของการเล่นดนตรี การทำอาหาร เรียกว่าเอาใจใส่ดูแลกันไม่ได้ขาด แถมคู่แฝดยังมีความสนิทสนมกันมากๆ ทั้งยังใกล้ชิดตัวติดกันกับคุณพ่อคุณแม่ตลอด วันนี้ Celebonline จึงอยากจะนำความน่ารักของคู่แฝดคู่นี้มาให้ได้ชมกัน